ครับผมก็สำหรับตัวนี้จะเป็น Inverter Solar Pumping Control ชนิด 4 แผง 3 เฟสนะครับ สำหรับการต่อใช้งานก็จะมีชุด ขั้วต่อโซลาร์เซลล์จากโซลาร์เซลล์ และตัวนี้จะเป็นแท้งน้ำ กรณีถ้า ปั๊มจะทำงานก็ต้องต่อจ้ำถึงกันนะครับ แต่ถ้าจากกันปั๊มจะหยุดทำงาน และตัวนี้ก็จะเป็น UVW สำหรับต่อปั๊มน้ำนะครับ เสมอ3เฟสขนาด1แรง ครับผมแล้วก็ อันนี้ ขั้วเสียบจากแผงนะครับ โอเค เสียบแล้วจะไฟตรงไฟ power จะแสดงสถานะว่ามีไฟเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ on สวิตช์ เมื่อ on สวิตช์แล้วก็จะเห็นไฟที่ปั๊มเริ่มทำงานนะครับผม น้ำก็เริ่มไหลแล้ว เรามาลองเทสสัญญาณลูกลอยดูนะครับ เมื่อลูกลอยจากกันนี้ก็จะมีไฟสัญลักษณ์แท้งขึ้นมานะครับ
Dpromp.
ก็ตอนนี้ปั๊มก็จะไม่ไหลแล้ว นี่เรามาจ้ำเข้าไปคืน ก็จะเห็นได้ว่า ปั๊มกลับมาเหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลเป็นปกติแล้วครับ ตอนนี้แดดก็ครึ้มนะครับช่วงประมาณ บ่าย 4 โมง ครับผม โอเคสำหรับที่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ สามารถใช้งานได้ ดีพอสมควร ก็สำหรับชุดนี้จะประกอบไปด้วยนะครับ อินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็จะ มีอินเวอร์เตอร์สำหรับขับปั๊มขนาดไม่เกิน 1.5 แรงม้า แล้วก็ charger 30 แอมป์ 12 และ 24 โวลต์ครับ ก็ทางเราจะทำตู้มา เพื่อให้ เก็บอุปกรณ์ภายในตู้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ จะเป็น ช่องสำหรับต่อแบตเตอรี่ แดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นช่องเสียบโซลาร์เซลล์ เมื่อเราได้สายมาแล้ว ทำการเสียบเข้าไป เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ไฟ โซลาร์เซลล์ก็จะขึ้น ต่อไปมาดูการทำงานของเครื่อง กันนะครับ ก็ อันดับแรกเราเปิดสวิตช์ อินเวอร์เตอร์ก่อน เมื่อทำการเปิดสวิตช์แล้วจะมีไฟ หน้าตู้แสดงสถานะอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าหน้าตู้นี้คือมีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะโซล่า ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดกรณีเปิดต้องการเปิดปั๊ม submerse หรือหอยโข่งนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ ครับผม ทีนี้เราก็มาเอาเบรกเกอร์ขึ้นกันนะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวอินเวอร์เตอร์นี้เริ่มมีการทำงานแล้วครับ มีไฟเข้ามาแล้ว รอฮะ ทีนี้เรามาทำการ run ดูนะครับ ตอนนี้เราจะมาสูบน้ำ จาก submerse ขนาดครึ่งแรงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม run ไปแล้วได้ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับเรามาดูว่าน้ำไหล มากน้อยแค่ไหน โอเคครับ ก็กลับมาดูตู้ต่อนะครับ ตัวนี้ปั๊มจะทำงานสูบน้ำได้นานไม่นานก็อยู่ที่แบตเตอรี่นะครับว่า มีปริมาณมากน้อยแค่ไหน ต่อไปเราจะมาลองใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าดูนะครับอันดับแรกเราก็ทำการเสียบปลั๊ก โอเค จะเริ่มใช้กับพัดลมก่อนนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าพัดลมสามารถทำงานได้ เรามาลองเปลี่ยนมาดู โอเคลมแรงใช้ได้ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนกับปั๊ม ขนาดเล็กกันดูนะครับ ตัวนี้ ขนาดอยู่ที่180 วัตต์ ก็มาดูกัน จับสาย จับสาย โอเคครับ ครับผมก็จะเห็นว่าน้ำ ออกมาเต็มท่อนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับชุดนี้ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เพจ Dpromp Solar Cell นะครับ ขอบคุณครับ ครับโอเคครับก็สำหรับชุดนี้ จะเป็นชุดใหญ่นะครับสำหรับคนที่สนใจ ในการสูบน้ำ จากพลังงานแสงโซลาร์เซลล์นะครับ2แผง ก็จะมีตั้งแต่2แผง3แผง4แผงนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้ ก็สำหรับชุดนี้จะเป็น2แผงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอินเวอร์เตอร์ Solar Pumping Control นะครับแล้วก็ อินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์ 12 โวลต์นะฮะแล้วก็จะมี charger ชุดนี้ก็จะมี terminal สำหรับใช้ต่อ ปั๊มและลูกลอยนะ เรามาดูการต่อใช้งานกันนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับส่วนตัวนี้จะมี ชุดปลั๊กให้พร้อม ครับอันดับแรกเราก็ทำการต่อ แบตเตอรี่เข้ากับตู้ ครับผมก็จะมีบวกเข้าบวกลบเข้าลบ แดงเป็นบวกดำเป็นลบครับต่อไป ก็นำโซล่าเข้า โอเค ตอนนี้เราก็ต่อ2แผงไว้อยู่นะครับ เรามา on breaker กัน จะสังเกตเห็นว่า ไฟ power ขึ้นแล้วนะครับ สำหรับกรณียังไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าใดทั้งสิ้นชาร์จตัว charger นี้จะทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ทันทีนะครับ ครับผมต่อไปเรามา run กันดูนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟ ปั๊มจะขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูว่าปั๊มน้ำไหลมากน้อยแค่ไหนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มพุ่งแรงนะครับ ปั๊ม submerse พุ่งแรง ก็จะได้น้ำออกมาเต็มท่อพอสมควรนะครับ ก็สำหรับ ต่อไปจะมาดูว่า ฟังก์ชันเสริมนะครับจะเป็นฟังก์ชันลูกลอย เมื่อลูกลอยจากก็จะเห็นว่านี่ครับไฟสถานะแท้งขึ้นแสดงว่า น้ำเต็มนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อสายเข้าไปใหม่ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนจากแท้งมาเป็นปั๊มนะครับ เมื่อลูกลอยทำการต่อกันถึงกัน โอเคครับ ถ้าแท้งเต็มหรือเราปิดสวิตช์ นะครับ ตัว charger นี้ก็จะทำงานทันทีนะครับ เพื่อชาร์จลงแบตเตอรี่ ครับผมส่วนถ้าเราจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ครับเราก็มาเปิด ต้อง on สวิตช์ที่อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ เมื่อเรา on เสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการ ยกเบรกเกอร์ขึ้น โอเคครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีไฟสถานะของเบรกเกอร์ขึ้นนะครับว่ามีไฟเข้ามา นี่เรามาเสียบปลั๊กลองใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าดูครับ อันดับแรกเราก็จะลองกับทีวีก่อนนะครับ ทีวีเปิดไว้แล้วนะ โอเคครับก็หมายไปว่าทีวีเปิดติด นะครับ ต่อไปเรามาลอง test กับพัดลม โอเคจะเห็นได้ว่าพัดลมกับทีวีใช้งานพร้อมกันได้แต่จะนานไม่นานก็อยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่ก็จะ 80 แอมป์ ทีนี้เราจะมาลอง test กับปั๊ม pressure ขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเราปิดทีวีกับพัดลมก่อน นี่นะครับ เราจะมาลองเสียบปั๊มดูนะครับ นี่ครับผม ก็จะเห็นได้ว่าน้ำไหลมาเต็มท่อนะครับ โอเคเหมาะกับการเกษตรขนาดเล็ก คนที่อยู่ตาม สวนตามไร่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ครับผมก็สำหรับชุดนี้ ก็น่าใช้เป็นอย่างมากนะครับผม ส่วนชุดขับปั๊มนี้เรา ขับจากแผงโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่นะครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะเวลากลางวัน ส่วนกลางคืนก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ พลังงานจากแบตเตอรี่ ซึ่งชาร์จมาจากแผงโซลาร์เซลล์ครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ